นะมันมันไม่พอ
ไม่
ก็อย่างนี้นะครับอย่างนี้ปุ๊บ แน่นอ่ะพี่มาอุ๊ย
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร ไม่เข้านี่ก็ได้
อุ้ย อุ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เนี่ยหายเยอะเหรอครับพี่
เอาภา ภาษาไทย
อันนี้ น่าจะขาดตอนที่เราทำไปที่ที่ออฟฟิศนะครับ
อ๋อ
เพราะเวลาที่เราเติมนะครับสมมติเราเติมผมผมผมเติมไว้สมมติผมเติมไว้สามโล
ฮะ
พอเราเติมดูดเข้าแล้วดูดออกคันนั้นมันขาดพอดีก็เลยต้องดันเข้าไปอันนี้ก็เลยต้องดันเข้าไปใหม่
อ่า
ภาษาไทยเหรอ
สุดท้ายภาษาไทย
ไอ้ยะ ดุนในภาษาไทยเลย
ครับพี่ผมโทรจากอัคราโซลูชั่นครับพี่ ไอตัวสินค้าของ อ่า ไอตัว
อ่าหนึ่งสามสี่
ได้ครับ เออผมรบกวนพี่ถ่ายรูปให้ผมหน่อยได้ไหม
เจ็ดเจ็ดแปด
ถ่ายรูปที่ถือของแล้วพี่ก็ถ่ายหน้าบิลให้ผมผมรับของผมไป แล้วส่งมาทางไลน์ผมครับพี่ ผมเป็นไลน์ไลน์ตุ๊กป๊อก อ่าพี่เอาไลน์ไหนพี่เดี๋ยวผมได้ต่อ พอให้เกรดลงก็จบแล้ว
เติมเสร็จแล้วครับผม
จบจบเลยนี่คือเครื่อง จบเลยรวมทุกอย่าง
ภาษาไทยภาษาไทยเฉยเลย
เดี๋ยวพ่อเคมันห้า นะ อันไว้เลย
แมน อิน
เย็น
อินตัญญามานี่เนี่ย
แต่วันนี้ผมไม่มีไลน์พี่ เอาไลน์อะไร อ๋อมี
ตอนนี้รอให้เข็มลงตกศูนย์ก่อนนะครับ เข็มตกศูนย์เมื่อใด
เก้าแปดครับ
ถือว่าครบกำหนด
สองห้าสามครับ
การ delivery เครื่อง
สองเจ็ดสอง
ตัวนี้
ไม่ขึ้นนะพี่ศูนย์เก้าแปดสองเก้าสามศูนย์สองเจ็ดสามนะพี่
ตัวนี้เป็นภาษาไทยครับผม ภาษาไทย
เออไม่ขึ้นนะพี่ไอดี
ดูง่ายครับผมภาษาไทยครับ เรียบร้อย
อ่าไม่
น้ำยาแอร์ไปมันก็จะบอกว่า Recovery
อันนี้อ่า อันนี้ครับมันเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวแล้วพอเสร็จแล้วครับเขาก็จะให้กดโอเค แล้วก็จะมีการปริ้นอยู่ที่ว่าเราจะปริ้นไม่ปริ้น ปริ้นปริ้นคือเนาะเขาเรียกผมเรียกคำว่า ถ้ามันยังไม่สาหัสแล้วกันอ่าใช้คำว่าไม่สาหัสแล้วกันบางทีไม่สาหัสเนี่ย เราอาจจะคุยกับลูกค้า แต่รับค่าค่าใช้จ่ายในการฝากด้วย บางเพราะว่าบางคันอ่ะพอฝากปุ๊บหาย พี่นึกออกนะแบบบางครั้ง
สาเหตุที่คนเข้ามาฝัดคือหนึ่งแอร์ไม่เย็น
แอปอ่า ที่มาทำเนี่ยก็คืออย่างแรกก็อย่างแรกก็คือ
กำลัง
ประหยัดเวลาช่างไม่ต้องมารื้อทั้งวัน
อ่าล้างระบบภายใน
ล้างระบบภายในแค่นั้นเองกับสองก็
อ่าไปดูดเศษออกจากคอม
อ่าฮะ
ใช่ไหมประมาณเนี้ย
อ่านั่นแหละครับพี่นั่นแหละครับพี่กับฟื้นฟูระบบแล้วมันก็บางทีน้ำยาแอร์ขาดแอร์อะไร
อ่า คอมขาด
แล้วก็เติมสักนิดสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแค่รวมเบ็ดเสร็จเลยครับ อะไร
ตอนนี้มันเริ่มทำงานแล้วเหรอพี่บอล
อันนี้เขาเช็คแรงดันตัวระบบไว้เฉยคือบางทีตอนเนี้ย
เขา set up ของเขาก่อน
ใช่ครับเพราะว่าตอนตอนเนี้ยวาล์วมันเปิดตอนนี้เช็คก็ดูว่ามันค่อยๆปิดปิดเพื่อจะ ส่วนเอ่อถ้าผมอยากแนะนำเพิ่มเติมก็จะมีผมก็อยากจะให้มีก็ไอ thermo ที่อาจจะมีอยู่แล้ว thermo เนาะ
นี่ครับพี่
thermo ถ้า thermo อยู่แล้วเราก็คุยกับลูกค้าเลยก่อนก่อนทำหลังทำมันจะได้แบบเออเคลียร์ใจกันว่าเออว่ามันนะ
อ่า อ่าเห็นภาพกัน
มันจะเขียน ตัวแค่นี้ อืม
เรามี เห็นภาพ ภาพแบบ ให้ลูกค้าใช่ลูกค้าก็ได้ดู
อ่าอย่างเงี้ยครับอ่าอย่างเงี้ยการเครื่องปริ้นผมอยู่ด้านนี้
ครับพี่
เนี่ยครับเนี่ยเนี่ยมันปริ้นที่ก็ปริ้นมา อันนี้คือค่าที่เราเติมเข้าไป
ครับ
อันนี้ค่าน้ำมันอันนี้ไม่ต้องสนใจเพราะว่ามันแค่คาในระบบเฉยๆตอน Recovery ผมจะทำให้ดูตั้งแต่แรกละกันว่าตั้งแต่ Recovery ละกันเพราะจะได้เห็นว่าน้ำมันน้ำยาแอร์พี่อ่ะกับน้ำมันคอมออกมาตอนแรกเท่าไหร่แล้วเราฝัดออกมาอีกเดี๋ยวได้เท่าไหร่
อืม
นะครับ
ออสออสเดี๋ยวออสมาดูเลย คนทำ
มาเลยพี่มากดเลยพี่ไม่ใช่อะไรพี่ต้องมากด เอาไปก่อนเลยยังไม่ได้เปิดใช่ไหมพี่พี่กดไปที่ Recovery ก่อนอันนี้เราจะดูว่าน้ำยาแอร์ที่อยู่ในระบบอ่ะมันเหลือเท่าไหร่กับน้ำมันคอมช่วงแรกอ่ะพี่กดไปเลยครับ Recovery
Recovery
Recovery เลยครับ อันเนี้ยจะใส่ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรพี่พี่ก็กดโอเคไปเลยข้ามเลยก็ได้
ครับ
อ่าครับ Recovery ปึ๊บ โอเคปึ๊บพองี้ปึ๊บเราเปิดวาล์วเลยพี่เปิดวาล์วทั้งแดงทั้งน้ำเงิน
ตัวนะ
เปิดทั้งตัวสองตัวเลยครับ ไม่เสียเลยพี่ อ่าโอเคครับพี่กดโอเคเลยครับ กดนั่นแหละครับ ก็คือเครื่องจะทำการดูดกับแอร์ในรถยนต์
ครับ
กับน้ำมันคอมออกมาพร้อมๆกัน
ครับ
เราก็จะดูจากสีว่าอ่ะน้ำมันสีอะไร น้ำยาแอร์สีอะไรอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
ไม่อย่างนี้ จะเริ่มดูดมาเรื่อยๆต้องครับไม่ต้องเครื่องเครื่องนี้ไม่ต้องสตาร์ทไม่ต้องทำอะไรสิ้นสตาร์ทตอนสุดท้ายหลังจากที่เราทำ ระบบเสร็จหมดแล้วแล้วเราค่อย เครื่องจะบอกว่าเฮ้ย สตาร์ทเครื่องแล้วก็ปิดวาล์วตัวนั้นตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยครับพี่
ครับ
นั่นแหละครับ อ่า แต่ว่าน้ำยาไม่มีเลยนะพี่ น้ำยาแอร์ไม่มีน้ำเลยเนี่ย พี่อันนี้เติมประมาณกี่กรัมพี่พอจำได้ไหม
ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าช่างคนก่อนเขาทำให้
เหรอ
ครับผม
เพราะว่า ไม่เป็นไร ซี สองร้อยเนาะเดี๋ยวน่าจะมีในระบบอยู่ เพราะว่าแอร์เนี่ยเนี่ยมีอยู่สามร้อยผมว่าไม่น่าใช่แล้ว น่าจะขะน่าจะน่าจะ ตู้น่าจะมีโอกาสจะรั่ว
นี่มันเย็นเหรอรถแกเย็นอยู่นะ
แกบอกรถแกเย็นอยู่ไง
แกก็เย็นนะ
เย็นแต่คันนี้น้ำน้ำยามันน่าไม่น่าน้อยขนาดนี้แค่สามร้อยกรัม รั่วนะอะไรเงี้ย
ครับผม
นั่นแหละครับ
อันนี้มีแค่นี้เนาะ
อันนี้เนี่ยมันมีแค่สามร้อยกว่า
ครับ
ออกไหม
ยังครับยังพี่ยัง นี่ ครับ ยังพี่ เท่าไหร่ นิดเดียวครับมันถ้า recovery อ่ะมันจะออกน้อยเพราะเราแค่ดูดกลับแค่นั้นเรายังไม่ได้ flushing อันนี้ผมอยากจะดูลองดูเฉยว่าน้ำมันน้ำยาน้ำมันเอ้ยน้ำยาแอร์เนี่ย
พอไหมทุกอย่างพอในระบบพอไหม
มีเออแค่สิบกรัม อะไรเงี้ยครับพี่ นั่นแหละครับแต่ถ้ามันอย่างเงี้ยเราว่าอาหายไปเยอะ จะได้ไม่ต้องทะเลาะนะหรือว่า หรืออาจจะน้ำยาแออัดเราก็ไม่รู้ถูกไหมพี่แล้วเราเราเราไม่สามารถจะนั่นได้แต่เครื่องอ่ะมันจะบอกได้ว่าอาการอย่างเงี้ยว่าคืออะไร แต่ช่างอ่ะ จะรู้ของผมเยอะว่ารถแต่ละคันเขาเติมกันเท่าไหร่
ครับ เปล่าครับ
เออ อ่านั่นแหละนั่นแหละ อ่าเนี่ยครับอ่ะ
ครับ
นี่มันออกมาแค่สามมิลลิลิตร
ฮะ
น้ำยาแอร์ได้แค่นี้ได้สามร้อยเจ็ดสิบพี่ก็ปริ้นไว้ก่อนก็ได้
ครับ
ปึ๊บปึ๊บเนี่ยมันก็จะมาค่านี้ใช่ไหมพี่อ่ะตอนนี้เราทำต่อไป เราทำล้างระบบลองน้ำระบบที่กดที่ flushing เนี่ยครับ flushing
อาชิ่ง
นั่นแหละครับ กดโอเคเหมือนเดิมครับ ทำเราจะทำสักยี่สิบนาทีอ่ะ ส่วนใหญ่อ่ะการ flushing อ่ะถ้าไม่ถ้าเอาเยอะก็แค่สามสิบนาทีพอ ดูตามสภาพรถเลยพี่
ครับ
บางคันก็จะเติมบางอย่างสมมุติถ้าเป็นโรงงานส่วนใหญ่ก็จะสิบห้านาทีเช็ครั่วสามนาทีครั้งที่เราใส่ป้อนข้อมูลเงี้ยเราต้องกดโอเคเพราะมันจะขึ้นมาแล้วพี่กดกดโอเคเลยครับ อ่ะตอนนี้เริ่มทำงานแล้วเครื่องก็จะ น้ำยาแอร์ดันเข้าไปในระบบแล้ว
ครับ
นั่นแหละครับผม น้ำยาแอร์นี่ก็จะลงเองนะมันจะลดลงเรื่อยๆก็คือตอนนี้ดันยาจากระบบเข้าเครื่อง
อันนี้คิดเป็นห้ากิโลกรัมอ่ะ
เหลืองเลยเว้ย
โอ้
ไปทำยังไงแกทำไมเหลืองอย่างนี้
ครับไม่ได้หน้าไม่ได้ล้างมา
แกไม่ได้ฟัดไม่ได้ฟอกไม่อะไร
ไม่ได้ฝัดไม่ได้ฟอก เออเริ่มมาแล้ว
โอ้คุกเข่าไม่ได้แบบนี้ผมไม่ได้หรอกปวดปวดเข่า
เริ่มมา
ปวดเข่า
เริ่มมาแล้วนี่นะ เข้มมาก
มัน
อันเนี้ยเครื่องเนี้ยส่วนใหญ่ที่เขาซื้อไปก็คือซื้อไปแล้วก็ซื้อซื้อยาก็ซื้อเฉยพี่ก็ไม่รู้เสียน้ำยาไปถูกป่ะพี่ก็ได้น้ำยาใหม่พี่ก็น้ำยาเก่าเติมไม่ไป ถูกแล้วประหยัดแล้วหนึ่ง ซื้อมาไว้เพื่อว่ารอมันขาดสมมติเครื่องเนี้ยที่บอกตอนหลังเครื่องเนี้ยถ้าต่ำกว่าสามโลเครื่องจะไม่ทำงานพี่ต้องอาจจะต้องเติมไปก็สิบโลเติมสิบโลก็พอหลอดจะหมดกับน้ำใช้เลยพี่ใช้เลยหรือไม่ให้เจอก่อนว่ารถแม่งรั่วมาเลยหมดมาเลยอะไรเงี้ยอ่านั่นแหละพี่ล้างเลยแล้วพี่จะเติมด้วยระบบ โอเคครับอ่านสปีปริ้นเลยกดปริ้นได้เลยพี่
นี่นะ
นั่นแหละครับกดได้เลย อ่าครั้งที่สองก็คือเราเดี๋ยวเราแว็ก อ่าเนี่ยครับอ่าเนี่ยครับ
ครับ
เราจะดูก็คือ อ่าฝัดเนี่ยเราจะดูที่ น้ำมันคอมเนี่ยครับ oil อ่า โอ oil recovery ก็คือน้ำมันเก่าที่เราดูดออกมา
ครับ
อันนี้เก่าอีกสามก็เป็นร้อยยี่สิบมิลลิลิตรพอดี ถูกว่าพี่อันนี้ครั้งแรกเราดูดมารอบแรกอันนี้ร้อยสิบเจ็ดอ่ะโอเคครับเข้าไปที่ vacuum เลยพี่กดไปที่ vacuum
ไปครับ
vac ปึ๊บ กดโอเคเหมือนเดิม vac vac นี่ก็คือเรากดไปนี่กดไปที่ช่องเลยครับกดสิบห้า
สิบห้านาที
โอเคครับแล้วก็ test รั่วสาม
เบอร์สาม
สามโอเค แล้วกดโอเคเลยครับ
เสีย
อ่าแล้วก็ตรวจเช็คเฉยๆเช็คแล้วก็ vac
หนึ่ง
อ่ะตอนนี้ก็กำลังดู ดูระบบ ถ้ามันต่ำกว่ามันต่ำกว่าสิบสี่อ่ะก็แปลว่ายังไม่รั่วนะ อืม เพราะมันจะดูดได้คือถ้าไม่รั่วเลยอ่ะจะดูดประมาณเกือบสามสิบลบสามสิบ มันจะโชว์มาลบสามสิบใช่ไหมพี่ไว้ค่ำอ่ะ
สี่เมื่อกี้นี่นะฮะ
นั่นแหละครับตามเกรดตามเกรดเหมือนที่พี่ใช้นั่นแหละมันเขียนเหมือนกัน
ครับ ลบสามสิบ ถ้าลบสิบสี่คือปกติ
สิบสี่ปกตินะที่ผมเห็นนะแต่มันก็จะมีสึก
หมดยัง รอบสุดท้าย
กำลังดู
โอ้เสียผมให้ทำเป็นชั่วโมง
ชั่วโมงกว่า
ตอนแรกเราก็ไม่กล้าโปรโมทพอเราไปเห็นงานเขาแล้วแล้วเขาเลยบอกว่า ผมว่าผมผมไปได้เลยผมพี่ลองดูไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็หลายๆเจ้าก็ตอนนี้อยู่อีสานคนเหนือมากตอนนี้อีสานนี่คือ คนใช้รถไฟฟ้าเยอะมากแล้วเหมือนกับ เริ่มเจอปัญหาแล้วเขาไม่อยากจะ ที่มีแอร์ที่มีคุณภาพต่อ แล้วผมก็ไปหาซื้อตามทั่วไปเขาใช้กันผมดู อันนี้คือเช็ครั่วแล้วครับ
ไม่รั่วแล้วเข็มนิ่งจะตายเข็มนิ่ง
ใช่ถ้าเข็มถ้าเข็มไม่ดีดอะ
ครับ
แต่มันก็มันเคยเครื่องเครื่องเคยเคย alert อย่างเงี้ยนิ่งๆอย่างเงี้ยแล้วมัน alert ว่ารั่วแล้ว ถามช่างถามเจ้าของเจ้าของก็เลยบอกว่า อ๋อสายรั่ว สายรั่วแต่เติมเข้าเติมได้ปกติสายรั่ว
แต่ ก็เช็คเช็คปกติแต่ว่าตอนถอดออกมาด้วย
<laughs> ไม่ว่าอะไร
นั่นแหละ บางครั้งก็ตกม้าตายเยอะอยู่
เจอเยอะครับเจอเยอะเจอเยอะเจอเยอะผมเจอผมผมตอนตอนที่ผมไปเรียนแรกๆเขาก็บอกว่า
เยอะ
เราบอกว่าเราวัดเกจอะวัดเกจให้เข็มมาก วัดเกจให้เข็มโอ้ยเข็มดีดขึ้นนู่นนี่นั่น ช่างแจ้งก่อนเลยตู้รั่ว บางคันมันเจอแล้วจริงๆนะ ชุดฟิวแตกพังฟิวขาดนู่นนี่นั่นหรือตู้กันเป็นหมื่นแต่ไฟไม่ ประกอบกลับมาเอาไม่เห็น ไม่ไม่เห็นเย็นเลย ไปไล่ดูมาระบบไฟฟ้า มีเยอะเขาเขาบอกบางทีเขาบอกว่าเขาสอนผมนะเขาบอกว่า
ครับ
ถ้าจะทำก็แล้วแต่ทำเลยไม่ว่า อย่าเพิ่งตู้รั่วเนี่ยจะเป็นโอกาสสุดท้ายที่เราจะต้องแจ้งลูกค้า ขอให้ลองเช็คระบบไฟดูก่อนเออไฟมาไหมครบไหมนะถ้าไฟเดินครบมาทุกอย่าง นั่นแหละค่อยว่ากัน รื้อตู้มาสุดท้ายมาคอมน็อกมาสุดท้ายมา รื้อกูรื้อทั้งสองวันสามวัน ตกม้าตายเยอะแอร์เขาบอกแอร์ตกม้าตายเยอะ
ใช่
ผมก็เลยเออไอ้เครื่องเนี้ยมันช่วยได้ละมั้ง
คือช่วงนั้นแหละผมถึงว่าทำทั้งระบบไป
อืม อืม อืม
ผมไม่แน่ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ว่าเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่มาลูกค้าจะกลับมาอีก
อืม
ครับ คือมันไม่จบ
อืม
แต่มามันไม่รั่ว
ใช่
มันไม่รั่วที่เรา
มันไม่รั่วที่เรา มันรั่วที่เขา
อันนี้คือเกนิ่งเลย
อืม
เข็ม
เนี่ย
ผ่าน
อ่า
อ่าอย่างเงี้ยครับ
ได้อ่ะ
เนี่ยผ่านว่าทดสอบการรั่วผ่าน
ครับ
อ่ากด exit ปุ๊บ เนี่ยครับ vacuum ผ่านใช่ไหมเราคำนวณผ่าน
ครับ
แปลว่าที่แกบอกว่ามันรั่วไม่น่าไม่น่าเนี่ยครับ
ไม่ไม่รั่ว
ไม่รั่วเนี่ยสิบห้าสิบห้าผ่านโอเค อันนี้เดี๋ยวพอใส่ฝาใช่ป่ะอันนี้ค่ามันจะขึ้นมาค่ามันจะขึ้นประมาณนี้มันอันนี้มันเป็นค่ารวมทั้งหมดไม่ต้องตกใจพี่กดไปที่ชาร์จน้ำยา
ครับ
กดที่ใช้น้ำยาเลยครับใช้น้ำยาโอเคเราชาร์จปกติ กดนี้ครับกด
ตัวนี้นะ
ข้างบนกดกดไปกันเลยครับนั่นแหละครับแล้วกดโอเค
ปกติ
โอเคกดโอเคไปโอเค ล้างระบบท่อเราไม่ต้องใช้ก็ที่ผมบอกคือครับท่อรถไฟฟ้าน้ำมันคอมเราอันนี้เราจะเลือกที่ พี เอ จี กับ พี โอ อี เราเลือกที่ P นะครับถ้ากดเนี้ยจะเป็น พี โอ อี แล้วต่อ P แล้วเสร็จพี่ก็กดไปที่ เอช พี แอล พี
พี ไอ พี
พี แอล พี นั่นแหละครับเพราะว่าเราจะเติมสองสายแล้วเสร็จพี่ก็กดโอเคเลย เนี่ยตอนนี้จะเติมน้ำมันคอมก่อน น้ำมันคอมก็จะลดลงไป โอเค ปิดแล้ว เสร็จแล้วก็จะเติม น้ำยาแอร์ อ่าแล้วครับเติมน้ำยาแอร์แล้ว เข็มก็จะขึ้น อ่าโอเคพี่เขาให้พี่เปิดเปิดแอร์รถยนต์แล้วเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดพี่พี่มาสตาร์ทรถก่อน
สตาร์ทเลยกันนะ
อ่าพี่สตาร์ทรถก่อน สตาร์ทรถเปิดแอร์เลยพี่ กดปุ่มโอเค โอเคนะครับสีเขียว เอาละครับ ปิดวาล์วสีแดงเลยพี่ ปิดวาล์วสีแดงอย่างเดียว ปิดให้สุดเลยนะพี่ อ่าโอเคแล้วพี่พี่โอเคอีกทีนึง เราจะ เรื่องแรงดันปรับแรงดันภายในรถยนต์ให้
ครับ
เอาละครับรอก่อนแป๊บนึง
กำลังทำการ ครับ
อ่าแล้วพี่ก็จะเห็นว่าเข็มว่ามันจะขึ้นอยู่ที่เท่าไหร่ โอเคครับชาร์จเสร็จเรียบร้อยอ่ะพี่ปิด ตอนนี้ อยู่สี่สิบเนาะ
ครับ
ผมว่ากำลังดี
ครับ
เคปิดวาล์วน้ำเงินเลยพี่ ปิดวาล์วน้ำเงิน เฮ้ย อ่ะพี่ปริ้นครับกดปริ้น กดปริ้นไว้ก่อน เรียบร้อยครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บพี่กด Recovery ต่อ
Recovery
กดโอเค กดโอเค เก็บระบบ คือทุกอย่างที่มันค้างไว้เนี่ยจะดูดเข้าเก็บในเครื่อง
อ๋อ
แค่นั้นเองอ่ะแล้วเราไปดูรถที่ที่แอร์รถ
ครับครับ
โอ้พี่วางไม่ขึ้นหนา เสร็จสมบูรณ์ครับผม